สวัสดี เอฟ ซี พังไทยและก็สบายดี เอฟ ซี พังลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะพบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้กับน้องอ้อมจะพาพ่อแม่พาลงไป ทำบุญเนาะมื้อนี้น้องอ้อมก็จะไปทำบุญกับคุณแม่อู้ยเบิ่งสุดพร้อมเลยเนาะไปทำบุญอยู่วัดบ้านแกงแฮเนาะวันน้องอ้อมเคย ไปบอนบ้านน้องออมไปโรงเรียนทะเลบางทีก็ไปทางวัดป่าเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณแม่จะพาไปทางวัดป่าหรือไปทางวัดบ้านแกงแฮดเนาะแต่น้องออมก็จิไปแล้วตอนนี้กันเนาะตอนนี้ก็พากันแต่งตัวแล้วแล้วเดี๋ยวน้องออมก็จิพากันไปใส่บาตรเนาะบัดนี้ นี่ก็เป็นทางเขาไป ใส่บาตรเนาะทางเขาไปใส่บาตรทางนี้ก็น้องอ้อมเที่ยวไปโรงเรียนคู่มือเนาะเส้นทางนี้ก็ อ่า พี่น้องทางเข้าไป ค่ะครับ เขามาแต่ทางดำไปฮอดบ้านคนข้างในนี่ก็สิไกลเติบอยู่เนาะพ่อแม่ป้าลูกเลย นี่ก็ทางเข้าไป วิดบาทนี้น้อยหนึ่งก็เห็นแล้วเฮือนคนแต่ก็เข้าไปอีกเนาะจึงสิฮอดวัด นี่ก็แดดแต่เช้า นี่เนาะทางเข้าไป นี่เนาะเข้ามาข้างใน ฮอดแล้ววันนี้เนาะ วัดบ้านแก้งแห่เนาะน้องเขามาฮอดแล้ว นี่เนาะตอนนี้ก็แต่จะขึ้นไปใส่บาตรข้างเทิงพุ่นเนาะน้องอ้อมก็นั่งอยู่
นับถือได้นี่ของดีบ่ได้หาบ่อนอื่นดอกของดีเนาะ อยู่ดีมีแฮงเฮาเลย
นี่น้องเหงาไม้ข้างลุ่มพี่กับคุณแม่
มาทำบุญแล้วบ่ได้ถือเมื่อดอกบุญเนาะ บ่เป็นตนเป็นโตบ่ได้ถือเมื่อแต่ว่าดีใจ
บ่ได้ขึ้นไปข้างเทิงเนาะเพราะว่าเนื่องจากคนหลายข้างเทิง
ได้ได้ทำบ่ได้ปะบ่ได้หลงบ่ได้ลืมวันสำคัญ
นี่เนาะเป็นบริเวณรอบๆวัดบ้าน
อ่าวันศีล
แก้งแห่เนาะ
วันวันพุธวันดับเฮาเราถึงคุณพระรัตนตรัยเมื่อบ้านเมื่อเรือนพลงลืมเด้อเมื่อแรงเด้อ
นี่เนาะก็มีหลายคนอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะหลายหลายคนมาใส่บาตรเนาะมื้อนี้
พาพ่อพาแม่ มันเป็นภพของลูกอยู่ในบ้านในเรือนได้ปกปักรักษาพวกเฮา
ว่าเนื่องจากมันเป็นบ้านใหญ่นำแน่เนาะ
มีหมู่เพื่อต่อข้าวกี่เพื่อเทศึกข้าวมีศึกเห็นอะไรกาบริใจข้าวนี้ที่เอาของโฮมกันของโฮมกันใต้ของโฮมกันอยู่ใต้ของโฮมกันอยู่ใต้เออเออ
เดี๋ยวน้องอ้อมก็จะขึ้น ไปใส่ข้างเทิงพุ่น
เพิ่ง
นี่เนาะของน้องอ้อม
ถึงไปสว่างสวัยแล้วก็ให้ดีอกดีใจชื่นใจ
มาใส่น้ำ อืม
วัน
คนก็หลายเนาะมาใส่บาตรมื้อนี้มันเป็น
ถึงกันเด้อ พระในบ้านในเฮือนเด้อพระพ่อพระแม
มื้อวันพระก็มีคนมาหลายแล้วก็มันเป็นบ้านใหญ่
่ อย่างดีนะอ่ะนิมนต์ได้ยามาว่าธรรมะธรรมโมไงว่าบ่ได้ว่าหลายเลยว่าเลยหน่อยเข้าใจไหม